โอ้ โอ้นี่มันที่ไหนเนี่ย เหมือนเราอยู่ในถ้ำใครสักคนหนึ่ง เอ เราจำได้ว่าเราอยู่ที่ชายหาดที่ เกาะรัตนานี่นา เราอยู่กับศรีสวรรณไม่ใช่เหรอนี่ ใช่แล้ว เราถูกนางยักษ์ลักพาตัวมานี่เอง น้อยนางยักษ์ คิดว่าข้าเหรอแค่นี้หลงแค่จะชื่อ โอเค นั้นเราจะต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้ แต่ก่อนจะหนีออกจากที่นี่นั้น เราต้องหาทางออกซะก่อน เอ๊ะประตู อ้าวทำไมเราไปไม่ได้ เออ เฮ้ย นั่นใครอะเดี๋ยวสิ เจ้าตัวสีเขียว โอ้ ฝนตกซะงั้นน่ะ กลัวฟ้าร้อง เออ ฉันนี่ถือว่าฉันอาจจะเป็นพระอภัยมณีที่เป่าปีนะ แต่ฉันไม่ได้ โง่นะจ๊ะ โอ้ ว้าว มีของเยอะแยะเลย ทำรายได้มากในนี้ เราจะต้องหาของที่มีประโยชน์ เราจะไม่เปิดประตูนางผีเสื้อสมุทร เราจะมาหาทางหนีออกจากที่นี่กันดีกว่า ปิดไว้เหมือนเดิม โอเค ตรงนี้คืออะไร โว้วนี่คือทางออกหรือไงนี่ แต่ว่าไม่ใช่ทางออก จาก โคตรระ เราจะออกทางไหนดี ว้าว เราจะออกทางนี้ละกัน ไม่กลัวนางผีเสื้อสมุทรจะมา นั้น เราจะต้องหนีออกจากที่นี่ ขอเปลี่ยนเป็นโหมดเอาชีวิตรอดก่อน โอเคมาเลย เราจะหนีออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด แกคิดว่านางยักษ์ คิดว่าข้าโง่แล้วไงข้าฉลาดเป็นร้อยๆเท่านุ้เว้ย ถือว่าข้าจะเก่งวิชาเป่าปีก็เถอะ เอ๊ะเดี๋ยวถ้าเราขุดตรงนี้นางน่าจะรู้ นั้น เอาโคมไฟที่ไหนเอาโคมไฟตรงนั้นแล้วกัน ฮึบ เก็บหรือยัง เอาไปไหนอะ อ้าวโคมไฟของข้าหาย ตรงนี้เลย โอเค อ้าว หาย แล้วฉันจะเอาอะไรมาเป็นแสงสว่างเนี่ยนั้นฉันต้องใช้วิธีนี้ซะแล้วนี่ได้แล้ว ชัยโยโหกิ้วเราหนีออกมาได้แล้ว เราไปกันดีกว่า โอ้ยอยู่ถ้ำนางผีเสื้อสมุทรนี่มันน่ากลัวจริงๆโว้ย แล้วกลับบ้านของเรากันดีกว่า เย้ แต่นี่ก็บ้านไหมล่ะ เย่เย่เย่นี่มันบ้านใคร อ๋อ บ้านฉันเอง ฉันถูกนางผีเสื้อสมุทรจับมา โอเค เย่ let's go โอเค เราดีกว่า เอาติดบั๊ก เย่เย่เย่เราหนีออกมาได้แล้วอะโทตึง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  ดีใจดีใจกูดีใจสุดๆเลยยูฮู โอ้ยเสด็จพี่อภัยมณีเป็นไงบ้างเนาะ โอ้มี creeper แต่ดูว่า อ้าว กูตายเออ จบนางผีเสื้อสมุทรในวันนี้ทุย